สวัสดีครับ เมื่อกี้นี้ได้เจออาจารย์คนหนึ่งดีใจมากครับผม เขามาจากไกลมาจากนู่นมาจากพระประแดงนู่นครับ คนมันรักนกครับผม ขนาดไปส่งของอะไรก็เอานกไปด้วยครับ ต่อได้เฉลยไว้หนึ่งตัวครับ ผมก็เลยเข้าไปทักทายครับ ในฐานะอาจารย์ครับผม ก็ได้เฉลยไปหนึ่งตัวก็เลยผมก็ไม่กล้าถ่ายครับ แล้ว ขากลับครับผม เขาก็ ให้ผม <coughs> ดูนกต่อครับ ผมก็เลยขอเขาบอกว่าอาจารย์ขอถ่ายหน่อยได้ไหม เขาบอกว่าได้ ได้ก็ผมก็เลย ทำการถ่ายครับ ดีใจมากครับผม เขาก็อยากจะต่ออยากจะไป ร่วมกับผมครับ มันอยู่คนละมุมครับ อยู่ไกลเกินครับผม ต้องขอบคุณอาจารย์ก็มากครับ ให้เราได้ชมนกครับผม โอ้โห
ดูดิ
นี่ เสื้อล้างนี่นะ
เออ
เนี่ยชัดเลยชัดเลย
ไปแล้ว
แข้งนี่ใหญ่เนาะ
แข้งใหญ่
ดุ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 
ไปดูครูอ่างดิ
ไปดูครูอ่างหน่อย
มีจริงเปล่า
<laughs> มีครับอาจารย์ผมไปต่ออยู่มีครับอาจารย์
ไปละ
ครับครับ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอกันที่หน้าเดี๋ยวต่อไปด้วยกัน
ไปกันเอง คนละโลกเลย
เออ ครับ